ทุกคนมีรังผึ้งอ่อนอยู่หน่อยนึง อย่างนี้ต้องห่อใบตองปิ้งนะครับ เนี่ยครับแถบนี้อ่อนนะเป็นต้นอ่อนนะทุกคนแล้วก็ อันนี้ก็เป็นเริ่มกอดอกเห็นไหมผึ้งขาวนะ ผมถึงบอกว่าผึ้งขาวต้องดูให้ดีนะครับเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมันเริ่มเริ่มแก่ มันจะเป็นกอดอกเห็นไหมครับ อ่าแล้วกระชายนี่มันจะอ่อนไปไปเรื่อยๆมันเป็นวงนะครับผมเวลามันถอดเนี่ยมันจะถอดเป็นเป็นเสี้ยวเป็นเสี้ยวนะครับและไอ้ที่เจิมหยอดไปใหม่ก็เป็นเชิงกระดาษเนี่ย มันก็จะหยอดไปเรื่อยนะครับผม เนี่ยครับแต่เป็นผึ้งแดงก็มันก็เหมือนกันนะครับแต่รังมันจะแดงเป็นเที่ยวสองก็หมายความว่ามันถอดไป ถอดไปหนนึงแล้วมันก็หยอดใหม่ก็จะเป็นผึ้งขาวผึ้งอ่อนอะไรเงี้ย แต่เวลามันเริ่มเป็นตัวนางก็เป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกันครับผมแต่การเลือกเราก็ต้องดูดูขอบเนี่ยนะครับ ผึ้งมันจะแก่อ่อนไม่เหมือนกันนะครับผมแบบนี้ก็ถือว่ากำลังกินได้อยู่นะครับ